มาทำไส้กรอกเยอรมันกันค่ะ สูตรนี้ไม่ใช่เครื่องปั่นนะคะ ใช้หมูบด ยี่หร่า1ช้อนโต๊ะ เกลือ 1/8 ออริกาโน่1ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ1ช้อนโต๊ะ ตำค่ะ หั่นหอมใหญ่นิดนึง กระเทียมนิดหน่อย เราใช้มันหมูหั่นเป็นลูกเต๋า100 กรัมค่ะ แล้วเราเอากระเทียมกับหอมใหญ่ไปปั่นค่ะ แล้วเราก็เอาหมูบด 300 กรัมมาค่ะ ใส่วิปครีม 100 กรัม ใส่กระเทียมที่เราปั่นแล้วก็ที่เราตำทุกอย่างลงไปผสมกันค่ะ ขยำขยำขยำ พอได้ที่เราก็แรปใส่ตู้เย็น 30 นาที พอครบ 30 นาทีแล้ว เราก็มาขยำอีกทีค่ะ รอบนี้เรามีที่ยัดไส้กรอกแล้ว วันนี้เราใช้ไส้เทียมคอลลาเจนค่ะ ขนาดไส้นี่ซื้อได้เลยนะคะ ตามเว็บออนไลน์ ถ้าใหญ่กว่านี้น่าจะเหมือน แล้วก็ยัดทุกอย่างจนหมดค่ะ ตั้งน้ำไฟอ่อน พอน้ำมีฟอง ก้นๆก็เอาลงเลยค่ะ ไม่ต้องร้อนนะคะ เดี๋ยวไส้จะแตก ประมาณ 15 นาที 20 นาที พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราไปแช่ช่องฟิต พรุ่งนี้มาทอดค่ะ หรือใครไม่แช่ฟิตก็ได้นะคะ เราทอดแบบว่าใส่โรสแมรี่กระเทียมเนยค่ะ เพื่อจะได้หอม เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครไม่ชอบยี่หร่าไม่ต้องใส่นะคะ มันหมูจุกๆ